ถ้าไง จังหวัดเขาก็อย่างว่าพี่ เออเดี๋ยวนี้ลำปางมันเป็นเมือง
เรียกกันไปเรียกมาคน
เอง
โอเคครับผม ขณะนี้เรากำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับโดยออกจากลำปางมา ฝนตกพรำๆแล้ว เรามากับ CR-V เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ขณะนี้ใช้น้ำมันถังที่2อยู่นะครับโดย เราเติมจากลำปางแล้วก็ขึ้นไปอุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนนะครับแล้วก็ขับลงมา แล้วก็วิ่งในเมืองทัวร์ในเมือง ตอนนี้นะครับ ขับขี่มาแล้ว 299.4 กิโลเมตร ที่หน้าปัดนี่แสดงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับ CR-V เครื่องยนต์ดีเซล น้ำมันดีเซล ใน CR-V ใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ตอนนี้ ก็เหลือระยะทางให้วิ่ง 453 กิโลเมตรนะครับ ก็กำลังเดินทางมุ่งสู่กรุงเทพมหานคร ความแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าดูจาก ภายนอกแล้วก็จะเห็นว่ามีแค่สัญลักษณ์แค่นั้นก็คือตัว iVTEC กับตัว iDTEC แต่ถ้าเป็นภายในที่สังเกตง่ายๆก็คือ ตรงคันเกียร์นะครับเครื่องยนต์ดีเซลก็จะเป็นปุ่มไฟฟ้า ที่ใช้วิธีกดเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ ครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง CR-V เครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซล เท่าที่สัมผัสนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลที่ช่วงการเดินทางนะครับ ช่วง การเดินทางความเร็วเดินทาง เราไม่ต้องกดคันเร่งมากนะครับ ก็จะสามารถที่จะ แล่นไปขับขี่ได้สบายกว่า แล้วก็ดูมีความหนักแน่นกว่า ในช่วงการเร่งแซง รวมถึงว่าความ การเก็บเสียงในการตอนเปลี่ยนเกียร์หรือว่า ตอนเร่งความเร็วเนี่ยก็จะไม่ทำให้เราตกอกตกใจ แต่ว่าสามารถที่จะพุ่งไปด้วยความมั่นคงนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ก็คือเป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วย รวมถึงอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็ทางไกลนี่น่าพอใจมากเลยครับ ครับหลังจากที่เราทดลองขับ Honda CR-V ใหม่เครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งก็ถือเป็นมิติใหม่ของ Honda ประเทศไทยนะครับ ที่นำเครื่องยนต์ดีเซล มาใช้กับ CR-V แล้วก็มาใช้กับรถยนต์ของ Honda ในประเทศไทยนะครับ การขับขี่ที่ผ่านมานี้ก็ ถือว่าเราได้ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันขึ้นเขาแล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก็มีสมรรถนะต่างๆ และการใช้งาน มาเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับ ทุกๆท่านนะครับ ส่วนว่าจะชอบหรือไม่นั้น ก็ต้องไปลองขับด้วยตนเองอีกครั้งนะครับ ว่าจะเข้ากับเคมีของเราหรือเปล่า สำหรับทริปนี้เราก็ เดินทางมาปิดทริประหว่างทางที่อุทยานแห่งชาติแม่วะ แต่ว่ามาไม่ทันนะครับ เย็นแล้วก็มาเป็น ปิดทริปกันตรงนี้ ติดตามการเดินทางครั้งต่อไปของ Drive Tripper ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ